สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ ท่านอยู่ในเกมมือถือนะครับ เกมนี้น่าสนใจและก็หยิบมาแนะนำกันนะครับ เป็น Dragon Ball นะครับ เลือกภาษาก่อนเลยนะครับ ภาษาอังกฤษนะ ที่พอจะเดาได้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผมนะ ดาวน์โหลด patch แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ ใช่ไหมนี่ เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมนี่นะครับ ก็เลือกตามที่เขาเลือกให้เรา S13 นะครับ สีเขียวราบลื่นเป็นหน้ากล่องนะ ก็ฝั่งขวามีอะไรบ้าง Account นะครับ ภาษา แล้วก็อะไรไม่รู้นะ กด Enter Game เลยนะครับ นี่ครับ Dragon Ball นะครับสำหรับแฟน Dragon Ball ก็น่าจะชื่นชอบนะครับ กับซีรีส์เกม Dragon Ball นะครับ โอเคนะฮะเปิดฉากมาโกคู เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ skip ไปก่อนเลยนะ นี่ครับ ไปครับ skip ไปนะ โอเคนะครับ ออกไปผจญภัยกันนะฮะเขาให้กด Adventure เลยนะครับ รูปแบบการต่อสู้นะครับ เจอกับใครเนี่ย Raditz หรือเปล่าเนี่ย ฟึบนะครับ กดเลือกโงกุลมา fight กันนะครับ ย้ำช้ากับโงกุลครับ เจอกับ โอ้ตัว กิกกี้นะ ตัวกี้ <laughs> ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผ่านไปหนึ่งฉากการต่อสู้ครับปิดไปนะ เสร็จสับก็มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ คุยกันไปก่อน แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ คุยไปก่อนแล้วกันนะ สเต็ปอะไรสักอย่างแป๊บหนึ่งอ๋อกดกลับนะครับ มาที่ กระเป๋าของเรานะครับ มีอะไรบ้าง มีฮีโร่ตัวนี้ ทำการอะไรเนี่ย อัพก่อน อัพฮีโร่แล้วเมื่อกี้นะครับ ไป Adventure ต่อนะครับ เลือกไปที่ ฮีโร่ตัวนี้นะครับ จัดทีมมา 3 ตัวแล้วก็กด fight เลยนะครับ มาพลังต่อสู้ 2008 โป๊กเขาให้โป๊กเขาให้ โป๊กเขาให้นี่ครับ ตัวกิกกี้ก่อนเจอกิกกี้ก่อนนะครับ นี่ครับ จ้า นี่ครับยำฉาอยู่ทีมแนวหน้านี่ครับโงกุลซัดไปล่วง เรียบร้อยชนะไปนะครับ ต่อมานะครับ เจอกับอะไร มาดูตรงนี้ก่อน ฝั่งบนนี่คืออะไรนะครับ ตัวนี้เคมนะ ของรางวัลนะครับ หลังจากนั้น ให้เรา กดข้ามไปเรื่อยๆก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ เนื้อหาเยอะเหลือเกินนะครับ กดกลับนะครับ กลับมาดูที่ตัวพระเจ้าเทพเจ้ามังกรนะครับ มีอะไรตรงนี้ วัน ในการสุ่ม ตัวละครเหรอ อู้ได้โงกุลเหรอ นี่โงกุลเหรอ มีเพชรฟรีด้วย เฮ้ย กดทำไมอ่ะ กลับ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  กลับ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  มาดูฮีโร่ที่เราได้มานะครับ มีการค้นหาด้วยนะครับนี่โงกุล up level อีกนะครับ confirm ปึ้ง ก็ให้ แล้วก็ไปที่อัปเกรด เรียบร้อย ต่อมาเกียร์นะครับอุปกรณ์เหรอ กลับไป ไวเหมือนกันนะ Adventure นะครับ แล้วก็สร้างทีม ก็เลือก โงกุลมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อ่ะมันไม่ใช่โงกุลเหรอ ตัวที่ไม่ใช่หัวทองอ่ะเนี่ยตัวที่อยู่คู่กันอ่ะ4ดาวกับ5ดาว อย่าบอกนะว่าโงกุลมี2ร่างนะครับ โอ้โหซูเปอร์ไซย่าดอกนี้ เนี่ยครับ ใช้โงกุล2ร่างเลยนะครับร่างธรรมดากับร่างซูเปอร์ไซย่า <laughs> นะครับ โอเคครับ ต่อมากดไปที่ทีมอีกทีหนึ่งนะครับ กดไฟอีกมา ลุยต่อเลยเจอเซลครับเซลครับเจอซูเปอร์ไซย่าเข้าไปนะครับกิกกี้หลับไป2เซลจู่โจมกับบูหยำฉาโดนไป1บนเกียงกิไปเลยโงกุลล่างธรรมดาเบจิต้ามาซาตูม เฮ้ยปวดหัวกับพวกนี้เหลือเกินนะครับนี่ทำอะไรกันนะครับนี่ครับซูเปอร์ไซย่าอัดเข้าไปล่วงเลยครับ เรียบร้อยชนะไปประมาณนี้เลยนะครับการต่อสู้ของดราก้อนบอลภาคนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นฉากเฉยๆนะ กดไฟอีกทีนะครับ combo skill อ่ะมา เฮ้ยเจอหมายเลข18ซัดกิกกี้ไปก่อนเลยหลับนะครับ บอลเกงกิตามไปซ้ำอีกทีหนึ่ง เอากงจักรเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนี่กับบิจิต้าซัดกับ ยำช้าปงเอาให้หลับปุ๋ยนะครับประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ ตัวนี้อะไรนี่เคลม โอเค กดกลับไป มาดูที่ Combo Skill นะครับ เก็บ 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 เก็บเหรียญแล้วก็เพชรโอเค เก็บไป กดกลับอีกทีหนึ่งมาดูฮีโร่ครับ ก็ทำการ My Squad นะ กด Combo Skill เข้าไป แล้วก็ Confirm ตัวนี้ กด X มา Formation โอเค กลับมา แล้วก็โซโล่ต่อจัดทีม ไฟนะครับ มา อาลุยนะครับ นี่ครับเจอพลังของ ซูเปอร์ไซย่านี่ครับ ตัวนั้นเป็น ใครในผมยาวลาดิสหรือเปล่า เจอบอลเก่งกิเข้าไปนี่ครับหงายเก่งแล้วก็เบจิต้าซัดเข้าไป แล้วย้ำช้าป้งเล้งเข้าให้ โงกุลซัด นี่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 โอ้โหย้ำช้าหลับ เอาเลยครับโอ้โหโอ้โหดอกนี้ เจอเอากลับบ้างนี่ครับ เบจิต้าซัด อ้าว หู ถ้าไม่ตายเบจิต้าเหรอ โอ้ยอย่างมันครับ โอเคครับกดกลับไป เกมสอนเยอะเลยนะครับมีเมนูอะไรมากมาย ตัวนี้อะไรอีก ล็อกอินประจำวันนะ เดี๋ยวอะไรกดออกไป Adventure อีกแล้วนะครับ สร้างทีมนะครับ ไฟนะครับเจอหมายเลข17แล้วคราวนี้นะฮะ นี่ กิกี้นี่ไปก่อนเลยนะครับ17ซัดมาเบาแหววเบาหวิวนี่ครับบอลเกงกีตบมาให้เบจิต้าซัดอีกทีนึง เกือบหลับแล้วก็ย้ำช้าปิดท้ายเข้าไปเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยนะผ่านไปนะอ่ะมีตัวนี้ควิกอะไรสักอย่าง Quick Challenge นะครับ Pattern อ๋อก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะของรางวัลตรงนั้นเหรอ กลับออกมา ต่อมาไปที่โอ้โหเมนูเต็มหน้าจอเลยไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับวิส10อันนี้เปิด การ์ดเหรอ โอ้ได้มาเลข17มา น่าจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่นะครับ มั้งนะ เฮ้ยตัวนี้ก็ได้เหรอ กินยูเหรอ ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้นะครับ นี่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เลือกได้อีกไหม ปึ๊บ โอเคผ่านไป โอเคผ่านไป ตัวนี้ ฟึบ เอาได้ตัวนี้มานะครับ เป็นการสุ่มแล้วมั้งนะ ได้โกคู SS1 มาอีกตัวหนึ่งเหรอ เอามาดูฮีโร่หน่อย สรุปเราได้อะไรบ้างนะครับ มาดูสควอตหน่อยนะครับ อะไรแค่4ตัว ได้แค่4ตัวนี่นะ เรายังไม่มีอะไรเพิ่มเลย การ์ดเมื่อกี้เราได้มาคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเด้อ เกียร์คือเกียร์ auto นะครับ นี่ใส่สวมใส่อุปกรณ์ให้กับนักเตะ <laughs> ไม่ใช่นักเตะ ตัวละครนะครับ ใส่แล้ว auto auto โอเค โง่กุง auto ย้ำช้า มาแล้ว โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เมื่อกี้เราเปิดอะไรวะ ตรงไหนนะเมื่อกี้ ตรงไหนนะเมื่อกี้ ไม่ได้อะไรมาเลยเหรอ เนี่ย ตัวนี้มันโกคูใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันซ้ำกันน่ะ ผมไม่เอา ผมไม่อินน่ะ ไม่อินกับตัวละครที่ซ้ำกัน ผมขอ3ตัวแล้วกัน อ่ะ 3 รุม 3เนี่ยมา นี่ไง มา มันจะไหวไหมนะครับ ลองดูนะครับ จ้าปุ้ง โอ้โห กระเด็นเลยนะครับ นี่ไง เอาดิ นี่ไง เจอปิดท้ายด้วยหยำฉานะครับ ฮีโร่เราตัวปิดเกมนะ ไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ อ่ะ กดกลับไป ประมาณนี้นะครับ mission อะไรนี่ เคลมไป ได้ของมาก็เคลมนะครับ ได้เคลมให้หมดนะครับ เอาไว้ไปอัปเกรด ตัวละครของเรานะครับ ผมเปิดไอ้ตัวนี้ตรงไหนนะเมื่อกี้อะ ทรัง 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 Far away, far away. <laughs> มาดูที่อวตารหรือเปล่าตัวนี้นะครับ สามารถ เปลี่ยนได้นะครับ เป็นซุปเปอร์ไซย่าได้นะ นี่อวตารเรานะครับ เปลี่ยนได้นะครับ นี่ตัวละครก็สามารถเปลี่ยนได้นี่ ใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วนะ เมื่อกี้เราเปิดอะไรวะ ที่เป็นลูกบอลเยอะๆอะ combo skill ตัวไหนนะเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะผมจำไม่ได้อะ ตัว Z นี่เหรอ ตัว Z นี่ก็ไม่ใช่นะครับ ตัวดราก้อนบอลนี่เหรอ ไม่ใช่อีกตัวนี้ ไม่ใช่อีก ตัวนี้ นี่ skill ไม่ใช่อีก ผมเปิดตัวไหนเด้อที่มันนี่ตัวนี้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 ใช่ไหม ตัวนี้อ่ะ17นี่ตัวเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรครับทุกท่าน ตัวนี้ ต้องใช้เพชรซื้อหรือยังไงกัน อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้เลยไม่เป็นไรเนาะ อ่ะกลับไปนะ กลับมา ขอจัดการอีกหนึ่งแมตช์ ก่อนจะจากลานะครับ เดี๋ยวผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งว่า มันมีด่านไหม ตัวนี้เหรอ ตัวนี้คือด่านใช่ไหมนี่ อ๋อนี่ไงเป็นด่านนะครับไม่ใช่นะ เนี่ยอันเนี้ย ใช่หรือเปล่านะ อันนี้ยังล็อกอยู่นะครับ Level up all confirm ไม่ได้อีก ตัวนี้อ่ะ go อ่ะไฟดูอ่ะไป เจอเซลล์ ตูม นี่ไงโว้ย damage น้อยจังเลยเซลล์ ยำฉาปิดฉากเลยนี่ครับเรียบร้อยนะครับ ชนะไป online level rank มี rank ด้วยเหรอ เลเวล10ถึงจะเปิดได้ อันนี้ล่ะ เคลมไปนะครับ เคลมออ ตัวนี้ ออเหมือนกัน confirm ปึ้ง โอเคกลับ ตัวนี้ rank ลุยต่ออ่ะ เราสามารถสลับตัวหน้าได้ไหม เอาโงกุลมาไว้ข้างหน้ากับเบจิต้าไว้ข้างหน้า เฮ้ย เนี่ยโงกุลไว้ข้างหน้าตรงนี้นะครับ จำช้านี่ตรงนี้วางเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับไปลุยนะครับ นี่นะมา คราวนี้แหละ รับหน้าแทนเป็นโงกุลล่างทองนะครับ โอ้ฟิเซอร์เหรอ เอาเรื่องว่ะ เอาอีราดิช อันนี้อะไรคุมๆสักอย่างนะจำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ครับนี่ไงปิดท้ายอีกแล้วนะครับยำฉานี่ปิดท้ายตลอดเลยนะครับ ผ่านไปนะครับ เอ๊ะทำไมมันไม่ผ่านสักทีอ่ะ ยัง 0/4 อยู่เลยนะครับสำหรับ mission unlock อ่ะ กดกลับไปนะครับตัวเกมเริ่มสอนอีกแล้วนะครับมาดูตรงนี้เป็นทัวร์นาเมนต์เหรออ๋อนี่ไงทัวร์นาเมนต์มานะครับเริ่มมีฟังก์ชันอะไรให้เราเลือกแล้ว โอเคครับกด fight กับโอ้โห มิสเตอร์ อ๋อมีกับพลพรรคด้วยนะครับซาตานกับพลพรรคนะครับนี่ครับ มาดีมาดีโอ้ย4 รุม 3เอาโอ้โหคุณโดน เอาดีเอาซาตาน <laughs> ซาตาน ไม่ได้มีพลังครับซาตานมีแต่หมัดต่อยเอาหลับไปแล้วครับซาตานเรียบร้อยครับยำฉาปิดท้ายอีกแล้วนะครับ เอาละเริ่มมีเส้นทางการต่อสู้เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับอ๋อจะมี ฉากต่อสู้หลายอย่างเหมือนกันนะครับนี่ครับ ซัดเข้าให้นี่ครับหลับไป โอเคไปต่อครับ กดไฟก่อน มา จ้า จ้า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 โอ้ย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 มันนี่หนักจังเลย เดี๋ยวยำฉาปิดเกมให้ไม่ต้องห่วง จอยโอ้เบจิต้าจัดการก่อนแล้วครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาเจอกับตัวนี้เหรอ มาไฟเลยไฟเลย เจ้าตุ้ม นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง ตัวนี้อะไรบ้างข้างบน อ๋อแพ้ทางมีแพ้ทางอีกนะครับมีสายด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ เอามาดูทีมอีกทีหนึ่งทีเฮ้ยเรามีไอ้นี่ว่ะ โงกุลมาซ้ำกันอีกหนึ่งการ์ดเหรอ ทำไมได้โงกุลหลายการ์ดจังอ่ะ เฮ้ย มันไม่อินนะตัวละครซ้ำนะฮะกดกลับก่อนแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ มันมีโหมดหลากหลายมากเลยให้เราเล่นนะครับ shop ของฟรีก็เก็บไปนะครับ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ Dragon Ball นะครับ ภาคใหม่ล่าสุดนั่นเอง 2025 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ